โอ้สิผ้าทุกคนพยายามเหี่ยวจนพอมนมาเนี่สิมานอยู่บอดีเนาะซองมือเราบอดี้พยายามเหี่ยวนี่ยขั้นถือ่โอ้ยวเอาเลยบุจักพี่น้องเอ้ยบอลเลยมอสอดบอลแล้วมาเลยมาเลยโอ้สิมานอยู่บอดี้มันบอดี้ยามซองมือแล้วนนขั้นถืนอเนหนียวบุวจัก hai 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 to. hai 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 โอ้มานมานแล้วมานแล้วมึงได้อบแล้วได้อบแล้วพี่น้องเอ้ยได้อบได้จะทช่อนอบแล้วนตัวใหญ่ๆดิวินบอกเหี่ยวมันเหนวมานมนมานมานมานเมือมือมือ